สวนอยู่นะ
ค่ะ
แต่ก็ต้องสร้างความระมัดระวังให้ในทุกพื้นที่นะ
ค่ะ
ในการที่จะ ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้น
ค่ะแล้วมีการ
ทางตำรวจบอกว่าโยงกับการเมืองเนี่ยท่านรอง
ก็ก็กำลังสอบอยู่นะตำรวจเขาต้องทำรายงานต่อ นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้สอบสวนอยู่
ตรงนี้มีการขยายผลไปในพื้นที่อื่นๆแล้วมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้เกี่ยวกับเรื่องของความเคลื่อนไหว
ก็ก็ต้องดูไงก็ต้องสอบดูว่ามันมาจากใครมาไง นะก็ต้องให้ให้ได้ตัวบุคคลก่อนนะ
ค่ะ ค่ะบางฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นการซื้อขายอาวุธปกติตามแนวชายแดนหรือเปล่าคะ
มันเราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้ แต่ก็ต้องดูกันดูใจ
แล้วความเคลื่อนไหวทางการเมืองตอนนี้มันมีอะไรน่าห่วงถึงขั้นต้องเคลื่อนไหวสร้างสถานการณ์
ไม่มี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 น่าห่วง
ค่ะ
วันนี้ก็มีแสดงมีการชุมนุมไปตามจุดต่างๆเป็นกิจกรรมทางการเมือง
แต่กิจกรรมทางการเมืองก็เป็นเรื่องของเขานะ แต่ก็อย่าผิดกฎหมายแล้วกันนะ
เกรงว่าจะขยายผลหลังจากนี้ไหมคะท่าน
เราก็ว่า อะไรนะ
เกรงว่าจะเกิดการขยายผลหลังจากนี้ไหมคะ
ก็เราก็ต้องดูอะนะดูดูก่อน ดูก่อนแล้วเขาว่าไง
ค่ะ
ที่ทำให้เราต้องเติมพรกฉุกเฉินไว้
ไม่ใช่มันไม่ไม่เกี่ยวกันนะพรกฉุกเฉินนี่ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า อย่างเดียวนะนะเพราะฉะนั้นอย่าไปอย่าไปเอาไปเกี่ยวข้องกัน
ท่านคะมีการร้องเรียนจากคุณศรีสุวรรณเกี่ยวกับภาพถ่ายที่ไปเชิญท่านเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่มูลนิธิป่ารอยต่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่
ก็ ก็ไม่เป็นไรเขาเขา เขาโทรว่าผมอยู่ที่ไหนเขามาหากันมาเรื่องของบุคคลนะ เพราะแค่นั้นนะ
ไม่น่าจะเป็นประเด็นที่บอกว่าเอามูลนิธิมาเกี่ยวข้องกับการ
มาไม่จะไปเกี่ยวอะไรครับจะไปเกี่ยวแล้วไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ไปชุมเรื่องอะไรอะไรไม่ได้ไปชุมเลยเข้ามาหาเฉยๆ
แล้วเรื่องของกีฬาบ้างก็ได้ค่ะวันนี้มีการประชุมมีจะมีการกระตุ้นอะไรยังไงเกี่ยวกับหลังจากผลกระทบของโควิด สิบเก้าไหมคะ
ก็ก็เราก็ดูว่ามันจะทำให้มันดีขึ้นไงกีฬานะ ในเรื่องของ เราก็จะสร้างสถานที่ต่างๆขึ้นเพื่อที่จะให้
ค่ะ
นักกีฬาได้มีการฝึกซ้อม หลังจาก หมดโควิดนี่นะนะครับ
ค่ะเงินอัดฉีดเยียวยาอะไรที่ได้รับผลกระทบก่อนหน้านี้
อันนี้ยังไม่ได้พูดกันนะยังไม่ได้พูดกัน
และการแข่งขันกีฬาที่มันจะสามารถเริ่มต้นได้
ก็ ก็ก็จะก็จะเปิดให้นะก็จะดูว่าวันไหนที่ประชาชนไม่ต้องดูอ่ะ ก็ คืออาจจะมีการแข่งขันแล้วไม่ให้ไม่ให้ประชาชนได้ดู นะ